อันนี้ก็คือ RPV นะครับ Sky Eye ของไทยที่ถูกยิงตกที่ลาวช่วงบ้านร่มเกล้านะครับ ก็ถูกตั้งแสดงอยู่ที่นี่ เป็น RPV นะ ไม่ใช่ UAV นะ มันเป็นหุ่นยนต์บินรุ่นโบราณนะครับ สังกัดฝูงบิน 404 ของไทยครับ ถูกยิงตกไปเมื่อช่วงบ้านร่มเกล้านะครับ ก็มานี่ก็นี่จรวดแซม 7 นี่ที่สนใจ แล้วเนี่ยที่หางที่เห็นนั่นคือหางของ OV-10 ชิ้นส่วนของ OV-10 ใช่ไหม การแสดงเขาเอาแค่หางที่มีสัญลักษณ์ตราธงชาติไทย เอามาตั้งแสดงพร้อมกับหมวกนักบินนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นหมวกของท่านไพโรจน์ เป้าประยูร หรือว่าท่านผู้การไพโรจน์ เป้าประยูร หรือว่าเป็นของท่านสมนึก เยี่ยมสถานนะครับ สองท่านเป็นนักบินที่บินเครื่องบิน OV-10 ถูกยิงตกในลาวในช่วงบ้านร่มเกล้านะครับ เมื่อวันที่ 13 13 14 14 ไม่ใช่ 13 14 กุมภาพันธ์ วันแห่งความรัก ถูกยิงตกนะ 14 กุมภาพันธ์ 231 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 231 นั้น เครื่องบิน F5B นะครับ ของอุดรถูกยิงด้วยแซม 7 เนี่ยเหมือนกัน ได้รับความเสียหายตูดพัง แล้วก็บินกลับมาลงที่อุดรได้อย่างปลอดภัยนะครับ นั่นก็เป็น UAV เราก็จะมีอย่างนี้อยู่ประมาณ 5 ลำครับ ปัจจุบันก็มีเก็บรักษาไว้ แต่ว่าตัวนี้ใหญ่มาก สังเกตดู แปลกดี ใหญ่ดี นี่ปีกมันหายไปนะ มันจริงๆ มันมีปีกที่ยาวไปอีก แต่เขาเอามาแค่นี้ แล้วปีกก็น่าจะหายไปแล้วล่ะ หายสาบสูญไปแล้ว นี่ก็เป็นช่วงเรื่องราวต่างๆ นะครับ ในพิพิธภัณฑ์ของลาวครับ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์กองทัพประชาชนลาวนะครับ ใช่ไหม โซนอันเนี้ย อย่างที่เมื่อกี้ที่บอก มีเรื่องราวหมดทุกอย่างเลย เรื่องในช่วงของปฏิวัติ ในช่วงของสงครามเวียดนาม ช่วงอะไรต่างๆ สงครามลาวนะครับ เวียดนาม สงครามลาว อย่างมาดูตรงนี้ก็มียุทโธปกรณ์นะ ที่บางส่วนก็เป็นของลาวเอง บางส่วนก็ยึดได้ ไอ้เนี่ย อุปกรณ์ตัวเนี้ย มันเป็นอุปกรณ์เซ็นเซอร์ที่ทิ้งลงไปโดยพวกเครื่องบิน P2 นะครับ P2 เนปจูนของกองทัพอากาศนะ ไม่ใช่ของกองทัพเรือนะ ของกองทัพอากาศสหรัฐ ที่ทิ้งลงไปบริเวณเส้นทางสายโฮจิมินห์ เพื่อจะคล้ายๆ เหมือนโซโนปุยอ่ะ ทิ้งลงไปบนพื้นดิน มันก็ไปปักแล้วมันก็รับการสั่นสะเทือน ถ้ามันมีการสั่นสะเทือนของพวกรถบรรทุก ของรถถัง ของอะไร ของคนเดินอะไรเงี้ย มันก็จะแจ้งเตือน ตืดๆๆๆ ไปอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็จะรับรู้ ฝ่ายข้างบนเขาก็จะใช้เรดาร์ ใช้การตรวจหา รับรู้ว่ามันมีตรง แสดงว่าตรงนั้นมันจะต้องเป็นเส้นทางเดินทัพของฝ่ายเวียดนามเหนือที่จะบุกไปเวียดนามใต้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ส่วนนี้หางที่เห็นนี่คือหางของเครื่องบินแบบ T28 T28 หมายเลขอะไรเนี่ย1 017746นะครับ นี่ เห็นสัญลักษณ์นี้ไหม สัญลักษณ์รูปเสือที่หางเนี่ย สัญลักษณ์เนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของฝูงบินที่ 56 นะครับ ซึ่งจะประจำการอยู่ที่อุดรเท่านั้นนะครับ แสดงว่าเครื่องบินT28เครื่องนี้ขึ้นมาจากอุดร มาทิ้งระเบิดที่ลาวแล้วก็ถูกยิงตกนะครับ